ครับวันนี้ มาผสมดิน สูตร ใช้งาน พร้อมใช้งานร้านมักแปดเอามา เอาดินนี่ก่อนแนะนำดินก่อน ดินนี้พร้อมปลูก นะครับ ขี้เถ้า แกบดำแกบขาว แล้วก็
ขุยมะพร้าว
ขุยมะพร้าวนะครับ
ชอบ
แล้วก็เนื้อดินอันนี้เหมาะสำหรับ เพาะต้นกล้านะฮะเพาะต้นกล้า แล้วก็ปลูกต้น เพาะเมล็ดแล้วก็ ดูแลต้นกล้าต้นเล็กๆนะฮะนี่เหมาะ นี่ ฮะเทมา <coughs> สำหรับคนท่านที่มาซื้อดินที่ร้านมักแปดนะฮะถุงสีแดงก็จะเป็น เพาะเมล็ด เลี้ยงต้นกล้านะฮะแต่ส่วนผสมมาพร้อมแล้ว ขี้วัวอะไรก็อยู่ในนี้หมดนะฮะ นี่ <coughs> เราจะมาผสม สูตรของที่ร้าน อันนี้เป็น ก้ามปู ก้ามปูก็จะมีใบก้ามปูมาด้วย มีเนื้อดินนะฮะมีแร่ธาตุสารอาหาร ใส่มา โอเค สองถุงนะอย่างละสอง ตาส่วน ถั่วงอกปะเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อน่าจะเป็น
ต้นกล้ามปู
ต้นก้ามปู <laughs> งอกละ จะซื้อดินก้ามปูไปก็จะได้แถม ต้น
กล้ามปู
ก้ามปูไปด้วย
ก็โตแล้ว
สวยต้นก้ามปูอ่ะสวย แต่มันกินน้ำเยอะกินเนื้อที่เยอะแต่ถ้าใครต้องการใบต้องการปุ๋ยอ่ะเหมาะต้องการร่มเหมาะ อ่ะอันนี้ขุยไผ่ เนื้อดินขุยไผ่ ก็จะเป็นดินล้วนแล้วก็มีพวกรากไผ่ นี่ใครชอบ อันนี้มันเปียกน้ำนะปกติมันจะไม่เปียกน้ำ ไม่เปียกน้ำ เปียกน้ำก็เหมือนเป็นการหมักไปในตัว นี่ เหนียว มันก็เหมาะกับต้นไม้ใหญ่เติมดินนะฮะพวกนี้ก็มีแร่ธาตุพร้อม แกบไป ให้ความร่วนสุย แก่เขาหน่อย จริงก็ใส่2ถุงก็ได้นะจริงๆอ่ะแต่เราถุงเดียวพอ กลัวจะเค็มเกินนะ แกบลิบ แกบลิบ สูตรนี้เราใช้ โอเคนะฮะต้นไม้ใบเขียวออกผลไม่มีโรคนะฮะ ใส่มาอีก อันนี้มะพร้าวสับ เพิ่มความร่วนซุย รากจะได้เดินดีๆโอเค อันนี้อัตราส่วนครบถ้วน ทีนี้ก็ แหวกเป็นเหลือเป็นภูเขากลางเสร็จ ใส่จุลินทรีย์ไปจุลินทรีย์ที่แดงๆอ่ะที่แดงแล้วอ่ะ ยังไม่แดงเรา เอาไว้ใส่ของเราทีหลังแต่อันนี้ให้ ท่านผู้ชมดูก่อน นั่นแหละใส่ขวดใหม่นั่นเลยนั่นแหละใส่หมดขวดนั่นแหละ ปึ๊บ หมดเลย วันนี้เราใส่หมดเลย ให้อาหารมันเต็มๆเลย นี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะมีกลิ่นหน่อยนะกลิ่นเหม็นหน่อย น้ำส้มฟันไม้ ใส่ประมาณ ครึ่งแก้ว ไม่ต้องเยอะมากหรอก ใส่วนไปวนไป วนไป โอเค น้ำส้มควันไม้เรามีน้อย เราไม่ได้ผลิตเองแต่ก็อัตราส่วนใช้ได้ละ กันเชื้อรา กันแมลงกันปลวกอะไร นี่ฮอร์โมนนมสด เร่งดอกเร่งผลใส่ไปเลย เรามีจุลินทรีย์เป็นตัวหลักอยู่แล้วไม่กลัว ดีมากแล้วก็นี่เขามีนี่ น้ำขี้วัว ขี้ไก่อีกที่หมักไว้ หรือจะใส่แบบ เป็นเนื้อเนื้ออะไรก็ได้นะฮะแต่ของเราหมักเอาไว้เราก็ใช้แต่ที่หมัก เป็นหมักสวย หมักเตี้ย อันนี้จะมาแก้ตรงนี้นิดนึงครับอันนี้ไม่ใช่ต้นจิกนะ ไม่ใช่ต้นว่าไม่ใช่ต้นว่าพูดผิด นี่คืออบเชยนะฮะ แต่ไม่ทราบว่าเป็นอบเชยไทยอบเชยเทศหรืออบเชยยวนนะฮะเพราะว่าเราไม่มีเปรียบเทียบ เท่าที่ดมกลิ่นแล้ว มีกลิ่นอยู่แล้วก็ไม่เป็น กลิ่นพะโล้เครื่องเทศมากก็น่าจะเป็นอบเชยไทยนะฮะ มีกลิ่นอยู่ อันนี้ก็คือ เดี๋ยวค่อยไปหา มา3ชนิดแล้วมาเทียบกัน ขี้วัวขี้ไก่ใส่ลงไป ใส่เลยเพราะเราหมัก1เดือน เราหมัก1เดือนเต็มเราไม่ต้องกลัว ย่อยสลายทัน ใส่เยอะก็ได้ นี่ โอเคอันนี้เป็นสูตรแบบ ไม่ได้มีการใช้เครื่องวัดหรือจะวัดก็มาวัดกันตอนที่เวลา ดิน มัน หมักได้ที่แล้วนะค่อยมาเช็คก็ได้ เช็คตัวนี้ไม่มีผล ก็ยังไม่ได้ปลูกนะครับ ค่า pH ที่เขาว่าดีก็น่าจะเป็นค่า pH กลางๆนะครับ6 ถึง 8 หรือ 9เนี่ยได้หมด เอาไป แล้วก็จะเป็นวิทยาศาสตร์หน่อยนึงแต่เราก็ใช้ ความ การทดลองของสูตรเรา ที่ โอเค ต้นไม้ก็โตไวนะฮะ ถ้าไม่ผสมตามนี้ก็ อาจจะตายได้นะฮะเพราะว่า <laughs> ดินเปล่าๆมันก็โตช้านะฮะต้องผสมนะต้องมีการผสมนะครับดิน อันนี้ก็ขอย้ำนะครับ แก่นของการทำเกษตรก็คือการผสมดินอีกอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนะครับที่สำคัญ ของทางร้านเราก็พยายามทดลองเพื่อ <coughs> ให้ลูกค้าที่มาซื้อดินเนี่ยนะจะได้มั่นใจนะฮะแล้วก็ เป็นสูตรที่ไม่ต้องไปนั่งทดลองแล้ว นะฮะหรือก็ไปเพิ่มเติมเอาแล้วแต่จะชอบกัน ตามแต่สไตล์ของแต่ละคน อันนี้ปลูกได้ทั้งไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับนะฮะไม้ป่าให้ได้หมด แต่ต้องหมักนะเดี๋ยวได้ดูวิธีการหมัก นี่พยายามเน้นเรื่องการผสมดินนะ ให้ ผู้ที่ เริ่มปลูกต้นไม้นะครับมือใหม่แล้วก็ อะไรอ่ะ ที่ไม่ต้องการใช้ สารเคมีนะนี่เป็นอินทรีย์ไว้ปลูกไว้กินเองอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะได้ เรียนรู้ไปด้วยกันนะฮะ ทีนี้เหลืออะไรน้ำหมัก เรามีน้ำหมักอีกบาตักน้ำหมักมาสัก2แก้วเลย นี่แหละจะดียิ่งขึ้นเลย น้ำหมักหลังบ้านอะถังที่โอเคแล้วอะ
เอาอย่างละแก้วใช่ไหมครับถังหนึ่ง แก้ว
อย่างละแก้วก็ได้นั่นแหละ2ถังแรกอะ มี แบบเศษอาหารที่เป็นเนื้อกับเป็นเศษอาหารที่เป็นพืชผักนะฮะเราแยกถังกันไว้อยู่ ใส่ถังละแก้วก็พอนะฮะแก้ว กาแฟใหญ่ๆนะ สักครู่ นี่ก็แตกยอดหมดแล้วนะครับอันนี้พยุง อยู่ในถุงเล็กที่เดิมนะฮะ แตกยอดแล้ว สมัยก่อนเวลาปลูกต้นไม้นี่คือถ้าเราไปเอามาจากที่อื่นเนี่ยสมมติว่าถ้าดูแลไม่เป็นเนี่ยก็คือมันก็มาโทรมมาตายที่เรานะ <laughs> แต่พอเริ่มเป็นแล้วมันจะเริ่มแตกยอดอย่างเงี้ยเนี่ย กันเกลาแตกยอดแล้วนะ ทุเรียนนี่แตกยอดนะครับ หมด ฝั่งนู้นเดี๋ยวให้ดู นี่ไปแล้วต้น ช้อนเงินช้อนทอง รูปช้าง เจ้าช้างน้อย ไปแล้ว ขายไปแล้วไปแล้วหนึ่งเชือก ยอดมะนาวก็เริ่ม จะมีลูกแล้วออกดอกแล้วมีลูกแล้ว นี่หม่อนก็แตกยอดนะครับแตกยอดหมดเลยช่วงนี้ฝนตกด้วย นี่มาแล้ว พวงนี้มาแล้วได้กินแน่ เติมปุ๋ยถ้ามดมันไม่ กัดทั้งหมดก่อนนะฮะ อาจจะต้องฉีดน้ำส้มฟันไม้เข้าไปนะฮะ เพื่อป้องกันแมลงนะฮะ ล็อตนี้นี่ได้กิน คือเรื่องของเรื่องในมะนาวตัวนี้ที่มันก็โตไวนะแต่มันออกลูกน้อยเพราะว่าเป็นเหตุผลหนึ่งก็คือว่า มันถูกเฟิร์นดูดน้ำนะฮะเราไม่ได้เอาออกตั้งแต่แรกนะ อันนี้กรณีหลักแล้วกรณีที่สองก็คือการผสมดินปลูกครั้งแรกของเราไม่ดีนะฮะใช้ดินจากถุงเลยแล้วก็ มันก็เลยเปลืองปุ๋ยถ้าเราผสมอย่างนี้ก็คือมันจะไม่ต้องเปลืองเลยครับนานๆทีใส่ทีได้เลยสบายเลยครับ โรคก็ไม่มี ใส่ไปยัง น้ำหมัก2 แก้วแล้ว โอเค น้ำหมักชีวภาพทำเองนะฮะ ช่วงโควิดก็เลยทำน้ำหมักเลยทำก่อนด้วยทำก่อน 2-3 เดือน แล้วก็เกิดโควิด ก็เลย นั่นแหละ ได้น้ำถังน้ำหมักมาใช้เลย ไม่ต้องไปซื้อเขา หรือใครสะดวกไม่สะดวกหมักเองจะซื้อก็ได้นะฮะ ขวดก็100 กว่าบาท ขวดลิตร 1.5 ลิตร บางที่ก็อาจจะขายถูก 50-60 ก็มีนะฮะแล้วแต่ กลิ่นหอมเลย เป็นไง จากกลิ่นเหม็นๆมันก็เป็นกลิ่นเปรี้ยวๆเพราะเราใส่น้ำส้มควันไม้กับกากน้ำตาลไง กลิ่นมันเลยอย่างเงี้ย ที่กลายเป็นดมว่าเป็นหอมไปแล้ว มันก็ไม่ได้หอมมากหรอกมันฉุนๆ <laughs> แต่มันก็จะไม่เหม็นนะ มันไม่ได้เหม็นแบบเน่าเพราะว่ามันย่อยสลายละ 3-4 เดือน4 เดือนเนาะประมาณ4 เดือน ประมาณ4 เดือน 6 เดือนแล้วก็กองมาขายได้แล้วเรียบร้อย ยังไม่ได้เปลี่ยนถังเลย เดี๋ยวหาถังใหญ่ๆเลย
เต็มทั้งสี่ถังแล้ว
อะไรนะ
มันเต็มทั้งสี่ถังแล้ว
มันเต็มแล้วไงมันก็เลยเราต้องทิ้งเศษอาหารไปเลย มันดีมากเลยนะไอเนี่ย นี่ ชิงชัน แตกยอดแดงละ อันนี้เดี๋ยวเอาออก เดี๋ยวใส่พวก watercress ให้หมดเลย ไว้ขายด้วยไว้แจกด้วยครับผัก watercress กินดี กินดี กินดีจริงๆย้ำไปอีกที นี่ครับยอดทุเรียนโอ้โหแตกยอด สวยงาม สวยงามมากสวยงามมาก ยางนาก็แตกยอด แตกใบอ่อนแล้ว ลิ้นจี่ นี่ต้นมะกรับมะกรับ ไม้ป่านะฮะไม้ป่า ไม้ป่าใกล้จะสูญพันธุ์เราก็เลยเพาะเมล็ดเอาไว้ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่น้ำยัง
ใส่น้ำยังไม่ได้ใส่เลยค่ะ
ต้องใส่น้ำด้วย
ต้องใส่น้ำด้วย
มันก็เริ่มแฉะแล้วแหละถ้าใส่น้ำเข้าไปอีกเนี่ย พอเราใส่ ปุ๋ยเรานี่โอ้โหสุดๆเลยอ่ะ อันนี้คือธาตุอาหารบานเลยนะเนี่ย ปลูกพวกพริกมะเขือ กะเพราอะไรนี่คือสบายมากๆเลยอะ ออกผลรอบในรอบเดียวเลย แทบไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยอะ และไม่ต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มอะไรแล้วอะ ไม่ต้องใส่เลยแหละปลูกไปเลยยาวๆเลยจนได้กินลูกกันเลยอะ ตั้งแต่ต้นอ่อน นี่ใส่น้ำไปใส่อีกน้ำอีกเอาน้ำอีก <coughs> เอาให้มันซึมไปหมดเลย <coughs> นั่น โอเค หมักจนดินเย็นนะฮะ หมัก1 เดือนดินก็เย็นแล้ว เรายอมเสียเวลาหมักดีกว่านะฮะดีกว่าที่เราไปปลูกแล้วต้นไม้มันโตช้าแล้วมันก็ตายครับผมครับ ชึบ แหม รูปหล่อ น้องรูปหล่อมาเติมน้ำมัน <coughs> นะครับเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอากระสอบเอาอะไรคลุมนะครับก็เป็นอันใช้ได้ นะครับจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม